คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโลกถึงร้อนขึ้นทุกวัน
ร้อน
โอ้ยร้อน
ฮ้อน
ร้อน โรงเรียนเรามีพัดลมอีกไหม
ทำไมโลกมันร้อนอย่างนี้
ลองหันมองไปทางนั้นสิ ทางนั้น ทางนั้น และก็ทางนี้ ของพวกนี้ถูกใช้และทิ้งไปในแต่ละวันมากขึ้น และก็มากขึ้น และมันก็ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น แล้วคุณคิดว่าใครต้องรับผิดชอบ ภารโรง คุณครู นายก
พี่น้องประชาชนคนไทยครับ
หรือลุงพล ไม่ต้องถามหรอกว่าใครต้องรับผิดชอบ เริ่มต้นที่ตัวเอง เพื่อโลกของเรา หันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ลดการใช้กล่องโฟม ใช้แก้วน้ำแบบพกพา โลกของเราก็จะเย็น สบาย ยั่งยืน ยั่งยืน ยั่งยืน